มณี ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้อยู่ในใต้หล้าสุธาธาน ขอพบผ่านพิศวาสมิคลาดคลา แม้เนื้อเย็นเป็นห้วงมหันนบ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมลา เชยปกาโกสุมปทุมทอง แม้เป็นถ้ำอำไพขอให้พี่ เป็นราชสีห์สมสู่เป็นคู่สอง ขอติดตามสามสงวนนวลละออง เป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป คติสอนใจในเรื่องของความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ของชายหนุ่มที่มีต่อหญิงสาวอันเป็นที่รัก และไม่อยากพลัดพรากจากกัน ในบทกลอนจะพูดถึงว่าไม่ว่าหญิงสาวจะไปเป็นอะไร ชายหนุ่มก็ต้องการอยู่เคียงข้าง